กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวหน้ากากนะครับ หน้ากากบุรุษปริศนานะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้มานะครับ ได้แค่ชั่วคราว3วันเองโอ้โหน่าเสียดายเนาะนี่นะครับแล้วก็ได้หน้ากาก บุรุษปริศนามานะครับโอ้โห ต้องเป็นบุรุษปริศนาสักหน่อยวันนี้ มา เราจะเป็นบุรุษปริศนา เอ้ยกดผิดนี่สวย มา เราจะแต่งตัวให้แม็กซินโอเค ผมลืมบอกไปในคลิปที่แล้วผมก็ได้ทำการผมลืมบอกไปในคลิปที่แล้วใช่นะแต่คลิปนี้ผมจะมาบอก อันนี้นะครับเป็นชุดมวยนะครับ ที่ผมแลกมาจากแลกไอเทมของร้านค้านะครับ มา เฮ้ย สวยอย่างนี้แหละ นี่แหละนักบุรุษปริศนาคนดีปริศนานะครับ โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมาไต่แรงคนเดียวนะครับ เพราะว่าติวเตอร์ไม่ชอบไต่แรง มาไต่แรงคนเดียวก็ได้เงียบเหงา โอเค ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเข้าไปแมตช์จัดอันดับนะครับแล้วเราก็จับไปไต่แรง แรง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 โอ้ยปลุกพลังว่ะ ปลุกพลังก่อน โอ้โห ผมปลุกพลังแอนดูได้แล้ว แต่ปลุกพลังแอนดูยังไม่ได้แต่ปลุกพลังแอนดูได้บางส่วนแล้วดูดิเหลืออีกตั้งหลายอันดูดิ ผมต้องปลุกให้หมดนะเนี่ย สังหารศัตรูด้วยการยิงหัวหนึ่งคนด้วยปืน SMG โอ้โห อย่างเงี้ยเหรอ สบายมากยิงหัว โคตรง่ายอ่ะ โอ้ อยากได้แอนดูร่างสองวันท่านผู้ชม
Protect. I am tough as a rock. Protect those you love.
โอ้นี่ก็สุ่มทีมมานานแล้วไม่เจอสักที เกม Free Fire เป็นบ้าอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย มันคงไม่ได้เข้าง่ายๆนะ พอพูดว่ามันคงไม่ได้เข้าง่ายๆก็เข้าเกมเลย เฮ้อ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 อะไรกันครับเนี่ย มา โอ้ว้าว เราจะมาถ่ายรูปกับพวกนี้นะครับ โอ้สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนี่ดู นี่นะครับ สวย เป็นกิจกรรมวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมก็อันนี้เป็นหุ่นเฉยๆนะ รู้ไหมทำไมหุ่นมีชีวิตได้เพราะว่า GM ตั้งโปรแกรมไว้เป็นอย่างเงี้ยไม่รู้ทำยังไงก็ไม่รู้ ไป ขอให้โชคดี ตอนนี้นะคะก็เข้าเกมมาแล้วครับ กิจกรรมแรมเพจจบไปแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมเวลาโหลดทำไมมันขึ้นหน้ากิจกรรมแรมเพจตอนนี้นะครับ อ๋อ ตอนนี้นะครับก็คือเครื่องบินของ เครื่องบินอันนี้นะครับเขาก็เปลี่ยนเป็นลายอันนั้นแล้วนะครับ โอ้สวยงามอลังการมากนะครับ ลงที่ไหนดีเดี๋ยวมาร์คแผนที่ไว้ก่อนลงที่เขตบิมาสกิก็ได้ ตอนนี้นะครับเราก็ต้องลงที่เขตบิมาสกินะครับ อีกไกลเลย บิมาสกิอยู่ที่ไหน ไปลงที่บิมาสกิ เธอจะไปลงตรงนั้นดิ เฮ้ย ลงบนฝาท่อนี่นะเกิน โอ้ยมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยแต่เก็บของก่อน เฮ้ย เฮ้ย เจอ MP5 เอ้ยไม่ใช่ MP5 เจอ USP เฮ้ยไม่ใช่ USP โอ้พูดผิด เจอไอ้บอลแล้วตอนนี้ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้เราเจอปืนแล้วก็เจอระบบกระเป๋าเลเวล2มา ผมว่าที่คาโตลิสติว่าจะไม่มีคนอยู่เด้ เด้อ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  หวังว่าอย่างนั้นนะ น่าจะไม่มีคนอยู่ เพราะว่าเรายังเตรียมของไม่พร้อม โอ้ยมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยแป๊บนึงเก็บของก่อน หวังว่าจะไม่มีคนมาแย่งไป เฮ้ย โอ้ย สวย เจอยาละ เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมเก็บของไม่ได้อะ โอ้ โอ้เมื่อกี้เจออะไรหน้ากากฮิว หน้ากากฮิว สวย ซองยาวเหรอไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเอาซองยาวออกก่อนเผลอเก็บ ไม่เอาอ่ะซองยาวอ่ะ เอ้ย กระสุนเหรอ โอเคเปลี่ยนจากบนอันนี้ เราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะท่านผู้ชมแถวๆนี้ไม่มีคนอยู่เลย เฮ้ยนี่ไงจำได้แล้วเราเอารถมอเตอร์ไซค์ไว้ที่นั่นโอ๊ยโอ๊ยนึกว่าใครบอลลูน ตกใจเมื่อกี้ เราจะกลับไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อที่จะไปเอารถนะครับ มีเห็ดให้กินด้วยเดี๋ยวจอดรถกินเห็ดดีกว่า ไป ถ้าเกิดว่ามีผู้ติดตามเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเติมโคโน่ครับท่านผู้ชม ผมจะไปเติมโคโน่ครับทุกคน ถ้าต้องมีผู้ติดตามเยอะๆนะเดี๋ยวผมจะซื้อโคโน่แล้วก็ซื้อท่าปักธงให้ท่านผู้ชมดูปะล่ะเอาปะล่ะ สวย ไปขึ้นรถ ไปแล้วแม่ซิ่งไปเลยพี่น้อง เอ้ยขึ้นเขาไม่ได้ มา แน่ แน่ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตรงนี้มีอะไรอ่ะโอ๊ยแล้วมอเตอร์ไซค์กิ้งไปตรงนั้นเลย เฮ้ยโอ้ยปืนอะไรกันครับเนี่ย แป๊บนึงนะโอ้ยมีคนใช้ทอมสันด้วยว่ะตายไปคนนึงแล้ว ทอมสันต้องน่ากลัวมากๆต้องระวังนะเนี่ย ไม่เอาและรถมอเตอร์ไซค์ เดินไปเท้าเปล่าดีกว่าอีก ท่านผู้ชมสังเกตฝั่งซ้ายสุดไหม เวลาผมกระโดดยางมันเปลี่ยนเป็นกล่องแล้วเวลาผมวิ่งยางมันเปลี่ยนเป็นหน้ากากฮิว อะไรกันครับเนี่ยโอ๊ย โอเค สวย ตอนนี้คือเราพร้อมแล้ว แต่ยาละสิยังไม่พร้อมคือเราพร้อมแต่ยายังไม่พร้อม เฮ้ยปกติรถมันต้องจอดอยู่ในนี้แต่ทำไมไม่มี น่าจะมีคนมาแถวนี้มั้งเฮ้ย เฮ้ยทอมสัน สวย ดีนะที่เจอปืนทอมสันน่ะ เฮ้ยอ๋อผมได้เอ้ยยาโอ้ยสวย เฮ้ยยาอีกเฮ้ยสวย ตอนนี้กระเป๋าเหมือนว่าจะเต็มแล้วนะครับผมต้องรีบไปหากระเป๋าเลเวล3เรามีทอมสันอยู่ เฮ้ยหมวกเลเวล2เป็นไงของโคตรเยอะ เริ่มหนักแล้วเนี่ย กระเป๋าใกล้เต็มแล้ว โอ้ยกระเป๋ามันจะโอ้ยมันมีคน ก็ไม่มีเนาะ ของเยอะมากตอนเนี้ย คือแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงแบบว่าคือเยอะเยอะสุดๆไปเลยตรงเนี้ยอุ้ย นั่นก็ สวยอุ้ยมี snipe ด้วยอ่ะ เฮ้ยอยากเล่น snipe อ่ะ โอ้ยไม่มีกระเป๋าเลเวล3ไม่ใช้เลย GM เอ้ย ขอเหอะ GM เอากระเป๋าเอ้ย มีกล่องนั้นอยู่ไม่ใช่เป็นกล่องดีมันเป็นตู้ปืนเดี๋ยวไปซื้อก่อน มีอะไรบ้างอ่ะโอ้ไอวอ มีทอมสันด้วยท่านผู้ชม โอเคไปกันต่อเลย ก็ทอมสันก็อยู่ที่มือเราจะไปซื้อทำไมทอมสัน โอ้ยกระเป๋าเต็มแล้วอะไรที่เนี่ยผมอยากได้ไอวอลอะไรที่ไม่ต้องการอะ อะไรที่ผมไม่ต้องการเหรอ ผมไม่ต้องการด้ามขวานนี้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ผมไม่ต้องการอันนี้ แล้วก็ไม่อะไรอีกอันนี้ไอ้ต้องการกระสุนโอเคได้วอลมาละ คือตอนนี้กระเป๋าเริ่มเต็มแล้ว ตอนนี้คือวงบีบขึ้นมาเรื่อยๆหนีก่อน เฮ้ยยาวอ่ะ ยามาว่ะจังหวะเนี้ย GM ขอบคุณมากที่ให้ยา กับข้าเดี๋ยว โอ้ยกระเป๋าเต็มอีกแล้วเอาอะไรที่มันไม่จำเป็น เรียก airdrop ก็มี อันเอาวันนี้ไปกันแล้วกันว้าวว้าววง เกาะเกือบแตก จังหวะนี้ต้องใช้หน้ากากฮิว เฮ้ยหน้ากากฮิวจะทันปะเนี่ยวงมาแล้วไม่ทันละ พอตอนนี้ยาเต็มแล้วนะครับ โอ้ยวงมาแล้ว วงจะตามเรามาทำไมนักหนานี่ เว็บเลสลูกพ่อตามพ่อมาลูก ผมต้องมาร์คแผนที่เอ้ยมีเดนเกอร์ด้วยว่ะ ผมว่าผมจะไปที่พีค ผมจะไปที่พีค เฮ้ย นึกว่าคนเห็ดนี่หว่า เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ อ๋อ ตรงนั้นมีเดน อันนั้นมันระเบิดพื้นที่สีแดง กินเห็ดก่อน ต้องย่อด้วย เดี๋ยวโดนหลอยหัวง่ายๆ เอาซะเลยนี่ เฮ้ย เจอยาด้วยอ่ะ แต่มันเต็มกระเป๋าตรงนี้ดูดิ ยาโคตรเยอะเลย แต่กระเป๋ามันเต็มอ่ะ โอ้ น่าเสียดายนะเนี่ย เฮ้ย ได้ของมาละ โอ้ย กระเป๋าจะเต็มแล้ว อุ้ย G18 สวย เฮ้ย มีระเบิด เฮ้ย มีมีดเหรอ อ่ะ มีดยาวก็ได้ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก โอ้ จะเก็บยา แต่มันเก็บไม่ได้ ยาเต็มแล้ว อุ้ย ระเบิดมือ ตอนนี้คือกระเป๋าสีแดงแล้ว คือแสดงว่ากระเป๋าเต็มมี airdrop เกิด ต้องมีคนมาที่นี่แน่นอน เตรียมรับมือเต็มพิกัด เอ้ย จะมีคน เฮ้ย ผมไม่ไว้ใจเลยว่ะ มีคนวางระเบิดหรือเปล่า ไม่มีนะ สวย โอ้ย ไอวอล อยากได้ไอวอลโว้ย อะไรเนี่ย มันไม่อยากได้สเปรย์ ฉันไม่อยากได้สเปรย์ เอาออกไป ฉันไม่อยากได้สเปรย์ ของโคตรเยอะเลย โอ้เกินบางที กระเป๋าเต็มแล้ว อะไรที่ไม่จำเป็นเอาออกไปบัดเดี๋ยวนี้ โอ้ย ตอนนี้คือ โอ้ย ไม่เก็บก็ได้ โอ้ย เหนื่อยใจจริงๆ โอ้ย วงมา วง เร็ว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 ของอยู่ไหน ตรงนี้เข้าวงก่อน ตอนนี้มีไอวอล5อัน คือตอนนี้ผมเนี่ยเก็บของมั่วตัวหมดเลยดูดิ ว้าว ว้าว วงมา ว้าว ต้องรีบหนีขอหารถสักคันหนึ่ง ขอรถสักคันหนึ่งเพราะว่ากูขอ ว้าว ไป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  นี่นะครับผมก็ได้ skill มาจากตอนนั้นนะที่ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมดูแล้วอ่ะนี่เป็นของจตุรเทพ ไปแล้วมาอยู่แล้วครับ โอ้โหแล้วก็มาตันวงอีกฝั่งนึงอีกทำยังไงดีนี่ วุ้ย ต้องรีบไปเก ไปไหนดีอะโอ้ยตันแล้วรถไปไม่ถึงแล้วแล้วจะไปไหนดีเนี่ย อู้ตอนนี้คือวงบีบเข้ามาเรื่อยๆโอเคเราจะไปที่พีค โอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับก็จะมีคนฆ่ากันแล้ว คือตอนนี้วงบีบเข้ามาเรื่อยๆ เราต้องไปที่พีค ไปที่พีค เราต้องไปที่พีค อู้ยตรงไกลพีคโอ้ยโอ้ยมีคนยิงหลังมีคนยิงหลัง เอาว่ะมันก็มีว่ะ โอ้ โคตรโกงเลย น่ะดูมัน คาบของผมไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูคนนี้บ้างอะลองมาลองดูคนนี้บ้าง เราออกไปเล่นกับติวเตอร์ดีกว่า เราก็ออกมากันแล้วนะครับ พร้อมกับความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่สุดๆ โอ้ โหได้ปืนใหม่เดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปหน้า โอ้น้องหมา ได้ปืนใหม่เดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปหน้ากันแล้วกัน อะไรอ่ะ เฮ้ยได้ชุดใหม่เดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปชมไปก่อนบ๊ายบาย see you again บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดติดตามในช่องของรายการ channel นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปชมไปก่อนบ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย บ๊ายบายอ่ะก่อนที่จะจบการต่อยมวยสักหมัดหนึ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญ